กระเป๋าเครดิต สำคัญยังไง ไม่เติมเงินได้ไหม หรือถ้าจะเติมแค่200 300ได้ไหม มันมีประโยชน์เหรอ มันจำเป็นต้องเติมเหรอ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ช่องกฤษกายเทียม ผู้ชายป้ายเหลือง วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะเรื่องนี้ผมคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ หลายท่านที่เวลามาชาร์จไฟแล้วเจอกันนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนกันหมดละแล้วก็เราก็มักจะคุยกัน เรื่องสัพเพเหระไปเรื่อย สิ่งที่เรามักจะทักกันก็เป็นไง วันนี้ดีไหม งานเด้งดีไหม ได้ยอดเท่าไหร่ ก็มักจะเจอนะครับ พี่ๆหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่ให้ความสำคัญกับกระเป๋าเครดิตสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ ท่านใดที่ทราบแล้วเปิดผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ทราบเนี่ยลองฟังดูเพื่อจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้งานเด้งดีขึ้น แล้วจะได้รู้ด้วยว่ากระเป๋าเครดิตเนี่ยมันมีประโยชน์อื่นด้วยนะนอกเหนือจากการที่ทำให้งานเด้งดีขึ้นเนี่ยครับ ก็คือ ผมบอกก่อนเลยแล้วกันในทุกๆวันเนี่ยเวลาที่ผมขับรถเสร็จนะครับ มาชาร์จไฟแล้วก็จะกลับคอนโดเนี่ย แน่นอนครับมันก็จะมีกระเป๋าเงินเป็นกระเป๋าเงินที่เราได้รับจากคุณลูกค้าใช่ไหมครับแล้วก็กระเป๋าเครดิต ผมก็จะดูเลยว่ากระเป๋าเครดิตเนี่ยอย่างตอนนี้ผมเหลืออยู่ 2,575 บาท ผมจะเติมให้เป็น 3,000 แต่ไม่ใช่ 3,000 เป๊ะนะครับคืออย่าง 2,575 ผมจะเติมไปอีก 500 ครับให้มันเป็น 3,000 บวกขึ้นไปเลย ทุกวันจะเป็นแบบนี้เสมอ ประเด็นมันเป็นแบบนี้ครับ พี่ๆก็ทราบอยู่แล้วเพื่อนๆก็ทราบอยู่แล้วว่า แอปพลิเคชัน Grab เนี่ยจะต้องมีการหักค่าธรรมเนียมในการที่เรารับงานในการที่เรารับลูกค้าใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเรารับงานเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินสดล่ะครับแอปพลิเคชันจะหักเงินของเราจากทางไหน กระเป๋าเครดิตครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณลูกค้าเรียกรถมาปุ๊บ เวลาที่เก็บเงินคุณลูกค้าเนี่ยสรุปยอดส่งอยู่ที่ประมาณ157 บาท กระเป๋าเครดิตเนี่ยจะถูกหักออก157 บาท เรานั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่มีเงินในกระเป๋าเครดิตนะครับ แอปพลิเคชันก็จะไม่ส่งงานให้ผมไม่แน่ใจนะว่าแอปพลิเคชัน Grab เนี่ยมีการให้เครดิตเราแบบติดลบได้ไหมและให้เท่าไหร่ถ้าผมคุ้นๆเหมือนจะให้เราอยู่ที่ติดลบได้ไม่เกิน300 บาท ประเด็นมันเป็นแบบนี้ ทำไมผมถึงจะต้องเติมไว้ถึง 3,000 บาทเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหทำไมจะต้องเติมไว้ถึง 3,000 พันเดียวก็พอแล้วมั้งหรือ500ก็พอแล้วมั้งจริงๆครับจะไม่เติมเลยก็ได้ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้สนใจเรื่องงานเงินสด แต่ผมจะบอกอะไรให้ทราบนะครับ งานเงินสดเนี่ยบางคืนนะครับผมได้งานเงินสดเยอะกว่างานที่เป็น Grab Pay หรือสแกน QR code สแกน QR code ก็ต้องใช้ เดี๋ยวนะครับ ไอ้สแกน QR code เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อันมันจะมีสแกน QR code แบบที่คุณลูกค้า กดเลยว่าจะใช้ QR code ของ Grab หรืออะไรเงี้ยอันนั้นเราพักไว้ก่อนแล้วกันนะครับพูดแล้วเดี๋ยวมันจะหลายหัวข้อแล้วเพื่อนๆจะงงเอาเป็นว่างานเงินสดล้วนๆก่อนแล้วกัน งานเงินสดเนี่ย ผมเติมไว้ 3,000 พี่ๆเพื่อนๆเชื่อไหมครับผมใช้วันละประมาณ1,000 กว่าบาททุกวันบางวันเหลือน้อยต่ำกว่าพันมีไหมเคยมีแต่ไม่บ่อยครับอย่างเมื่อวานเหลือประมาณ 1,100 ก็ต้องเติมกลับเข้าไป 1,900 มันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดสมมติว่า เพื่อนๆเนี่ยใส่ไว้สัก300 บาทก็แล้วกัน แล้วมันมีงานเงินสดที่ลูกค้าเขาเรียกอยู่นะครับ ที่ลูกค้าจะต้องจ่าย370 บาท งานนั้นก็จะไม่เด้งเข้ามาที่เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆมีเงินในกระเป๋าเครดิตให้หักได้แค่300 บาทเท่านั้น งานที่จะเด้งเข้ามาหาเพื่อนๆที่เป็นงานเงินสดเนี่ยจะต้องเป็นงานที่ต่ำกว่า300 บาท ไม่ใช่ในส่วนที่เพื่อนๆได้รับนะครับ แต่เป็นส่วนที่ คุณลูกค้าต้องจ่ายGrab เขามองตัวเลขนั้นนะครับ ไม่ใช่มองตัวเลขที่เราได้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสะดวกมากแค่ไหนก็เติมไว้ แต่ถามว่าจำเป็นต้องเกิน 3,000 ไหม ผมว่าไม่จำเป็น เว้นแต่ว่าเพื่อนๆที่รับงานไปต่างจังหวัดด้วยนะครับ ถ้ารับงานไปต่างจังหวัดเนี่ย บางทีมันเกินนะ ตัวเลขมันอาจจะแบบไปไกลๆอ่ะ ผมเคยเจอคนเอามาลงในเฟซนะครับ 7-8,000 บาทอ่ะ แล้วถ้าเป็นเงินสดนะครับ ถ้าเรามีไม่ถึงเนี่ยงานไม่เด้งเข้ามาหาเราหรอก เพราะเขาไม่รู้จะไปหาค่าธรรมเนียมกับเราตรงไหนครับ แต่ไอหัวข้อรับเงินสดแล้วไปไกลๆเนี่ยมันก็จะต้องมีเทคนิคอีกนะ ไม่ใช่ไปส่งถึงปลายทางแล้วเก็บเงินลูกค้าไม่ได้นี่ โอ้โหวายป่วงเลยนะครับเผลอๆเงินจะเติมน้ำมันกลับเติมแก๊สกลับเติมไฟกลับไม่มีอีก คือมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอันนั้นเราก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวเราไว้ไปคุยกันในคลิปอื่นๆนะครับ ทีนี้ครับ เพื่อนๆก็จะทราบแล้วว่าอ๋อไอกระเป๋าเครดิตมันมีประโยชน์ตรงนี้นะมันมีประโยชน์คือให้งานเงินสดมาเด้งที่เราได้ เหมือนเราเอาเงินไปเติมไว้ในกระเป๋าเครดิต เพื่อเปิดโอกาสให้เราได้รับงานที่เป็นเงินสดครับ บอกเลยนะครับ มันงานเงินสดมันไม่ได้น้อยกว่าไองานที่เป็น Grab Pay หรอก บางวันเยอะกว่าด้วยซ้ำไปเจอแบบเงินสดเพียวๆล้วนๆเนี่ยหลายๆงานติดๆกันผมเจอมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเติมไว้ครับ ถ้าเราสะดวกเราเติมไว้ได้มากแค่ไหนเติมเข้าไป เติมได้ถึง 3,000 ยิ่งดีครับ แล้วในทุกๆวันที่เราจะจบงานเงินในกระเป๋าเงินเรามี เราโยกไปเข้ากระเป๋าเครดิตเลย การโยกเงินจากกระเป๋าเงินนะครับใน Grab นะ เข้าสู่กระเป๋าเครดิตง่ายมากและง่ายสุด กดปุ๊บเดี๋ยวนั้นเงินย้ายเดี๋ยวนั้น แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นวิธีฝากเงินกับธนาคารหรือโอนเงินจากธนาคารคือผมจำไม่ได้ว่าผมเคยใช้วิธีนั้นไหมเคยใช้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวมันใช้เวลาครับรู้สึกจะ4 ชั่วโมงหรือไงเนี่ยครับกว่าเงินจะเข้านั่นถ้าบอกว่า4 ชั่วโมงนั้นนะเพื่อนๆถ้ากระเป๋าเครดิตไม่มีเงินอยู่เลยอ่ะก็จะรับงานเงินสดไม่ได้ไป4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นโอเคตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆเข้าใจแล้วว่าการมีเงินในกระเป๋าเครดิตเนี่ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้งานเพิ่มเด้งเพิ่มดีขึ้นนะครับ ทีนี้กระเป๋าเครดิตยังมีประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบหรือทราบแต่คิดไม่ถึง เพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่ขับมาเกิน3 เดือนละ ประวัติดีๆ จริงๆไม่อยากยกตัวอย่างตัวเองเลยเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามาโม้ว่าประวัติดี ก็คือเพื่อนๆที่ได้วงเงินกู้สินเชื่อจาก Grab ผมเชื่อว่าได้กันเยอะครับหลายท่านเลยล่ะ วงเงินสินเชื่อของ Grab เนี่ยอย่างยกตัวอย่างผมแล้วกันผมได้มาประมาณตอนนี้ผมได้ครั้งแรกเพราะว่าเพิ่งขับเลย3 เดือนมาได้นิดเดียว ก็ได้มายอดประมาณตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ 25,000 นะครับ 25,000 ผมก็ ผ่อน2 เดือน60 วัน 60 วันก็หักวันละประมาณ428 บาท เขาจะมาหักเงินของเรานะครับทุกวันเลยในกระเป๋าเงินเป็นหลักนั่นหมายความว่าอะไรครับเวลาที่ผมเลิกงานเช้า6 โมงเช้าผมไปเติมไฟผมก็จะมี3อย่างที่ผมต้องทำในส่วนของเงินเนี่ยครับหนึ่งเลยก็คือดูกระเป๋าเครดิต แล้วโยกเงินจากกระเป๋าเงินครับไปใส่กระเป๋าเครดิตให้เต็ม 3,000 ขึ้นไป 2ครับ ก็จะคิดคำนวณว่าไอ้เงินที่เหลืออยู่เนี่ยสมมติว่าเหลืออยู่ประมาณสัก 2,000 บาทในกระเป๋าเงินนะครับหลังจากโยกไปกระเป๋าเครดิตแล้วเหลือ 2,000 บาท ผมก็จะดูครับว่าผมจะต้องไว้ในกระเป๋าเงินเนี่ย430 บาท เป็นตัวเลขกลมๆโดยประมาณ ที่เกินจากนั้น ผมก็จะถอนออกครับมาเข้าธนาคารของผมเองกสิกร มันก็จะเป็นแบบ real time เลย ทีนี้ครับ keyword ที่ผมจะเล่ามันอยู่ตรงนี้ บางทีอ่ะในทุกๆวันนะครับเขาจะหักเงินเราไม่เป็นเวลานะครับ บางทีก็หัก9โมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาหักในวันแน่นอน 400กว่าบาทก็จะถูกหักไป สมมติถูกหักไปเรียบร้อยแล้ว เกิดวันถัดไปครับผมไม่สบาย ต้องนอนพักที่บ้านเช่นอ่ะผมเป็นความดันสูงความดันผมขึ้นทำไงล่ะ ไม่ได้ออกไปขับรถไม่มีเงินในกระเป๋าเงิน แล้ว Grab จะหักเงินเราจากตรงไหนล่ะถ้าหักไม่ได้เราเสียเครดิตไหมเสียเพราะถ้าเราไม่เสียเครดิตแล้วเครดิตเราดีนะครับเดี๋ยวพอรอบต่อๆไป Grab ท่านก็จะเสนอวงเงินสินเชื่อมาให้เราเพิ่มครับเราก็สามารถกู้มาเพิ่มจะเอาไปใช้จ่ายอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองก็ตามสะดวกเพื่อนๆเลยนะครับใครไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องกู้ก็ได้นะครับไม่ได้แนะนำบอกว่าจะต้องกู้เสมอไปทุกคนนะ ทีนี้ครับ สมมติว่าผมไม่สบายติดกันอีกสัก3 วัน ไม่ได้ขับรถกระเป๋าเงินผมไม่มีให้หักละถูกไหมครับ Grab เขาก็จะมาหักในกระเป๋าเครดิตของเราครับเพราะในกระเป๋าเครดิตก็คือเงินเรานั่นแหละอย่างผมทิ้งไว้ 3,000 เท่ากับว่าผมสามารถลาหยุดได้ถึง6 วัน ก็จะมีให้ Grab เนี่ยหักได้ถึง6 วันโดยที่ผมไม่ได้เสียเครดิตอะไรเลยนะครับเพราะว่ามีเงินอยู่ในนั้น ทีนี้ครับ ผมก็จะกด stop stop เป็นระยะเพราะว่าความจำผมไม่ดีนะครับว่าผมจะเล่าอะไรบ้างมันก็น่าจะไม่มีอะไรให้เล่าแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าเครดิตกระเป๋าเงินสดเนี่ยว่ามันเป็นประโยชน์อะไรยังไง ก็คงจะมีอยู่เท่านี้แหละครับเพื่อนๆท่านไหนมีอะไรมาแชร์นะครับก็มาเล่ามาแชร์ได้ ที่มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับก็คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันนะครับท่านไหนที่ยังไม่ทราบเนี่ยไปทำตามที่ผมแนะนำงานอาจจะเด้งมาแบบผิดหูผิดตาก็ได้นะครับจริงๆแล้วมันมีปัจจัยหลายอย่างที่งานจะเด้งเรามากหรืองานจะเด้งมาที่เราน้อยแต่อันเนี้ยครับถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้ปัจจัยอื่นเลย โอเคครับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับกฤษกายเทียมผู้ชายป้ายเหลืองครับกดติดตามกดหัวใจแล้วก็แสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะครับขอความคิดเห็นแบบคำสุภาพสุภาพนะครับ มึงกูอะไรไม่ต้องนะครับคลิปที่เรื่องสายชาร์จมีท่านหนึ่งบอกว่า แค่ชาร์จไฟ มึงต้องคิดเงินเลยเหรอ <laughs> คงฟังคลิปผมประมาณ30วินาทีแรกครับจริงๆคลิปนั้นผมไม่ได้คิดเงินนะครับผมไม่เคยคิดเงินใครเลย ผมจะมีเตรียมสายชาร์จไว้ สายชาร์จอย่างดีความเร็วสูงนี่ครับ จะมี2เส้นเลยนะครับเส้นหนึ่งก็จะมี3หัวแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะมีหัวเดียว Type C แล้วก็จะมีเส้นของผมที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับที่จะต้องเสียบเพราะว่าโทรศัพท์ผม3เครื่องเป็น Type C หมดเลยอย่างวันนี้คุณลูกค้าขึ้นรถมาก็บอกว่าขอชาร์จไฟหน่อยนะคะ เราก็ถามคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าเป็นหัวอะไรคุณลูกค้าบอก Type C ผมก็ยังไม่ได้ชาร์จเครื่องผมหรอกผมเลยบอกว่าถ้างั้นก็คือคุณลูกค้ามีสายมาเนาะผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับใช้สายผมเลยก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เสียบกับ USB โดยตรงแต่ว่ามันเสียบผ่านอะแดปเตอร์ที่เป็นความเร็วสูงมันจะชาร์จไฟได้เร็วก็เลยให้คุณลูกค้ายืมครับ เราให้ยืมอยู่แล้ว เอาจริงนะสำหรับผมนะ จะคิดเงินลูกค้าเหรอกับการแค่เอาสายชาร์จให้ยืมให้ชาร์จไฟในรถผมคิดไม่ถูกหรอกแล้วก็ไม่รู้จะคิดทำไมด้วยมันเล็กน้อยมากอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะผมสังเกตเพื่อนๆหลายคนนะครับพี่ๆหลายคนนะครับ น่าจะดูผมแค่ประมาณ30วิแรกแล้วก็คอมเมนต์เลย เหมือนกับที่เขาเคยบอกกันว่าคนไทยอ่านหนังสือไม่เกิน3บรรทัดไอ้บรรทัดที่เหลือเนี่ยสาระมันอยู่ตรงนั้นแหละไอ้3บรรทัดจั่วหัวเนี่ยเพื่อให้คนสนใจเข้ามาดูเท่านั้นแต่พอดูไอ้3บรรทัดนั้นจบปุ๊บดูไอ้30วินาทีนั้นจบปุ๊บคอมเมนต์เลยแบบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันต้องคอมเมนต์ละไอ้ลงนี้ มึงต้องเก็บค่าชาร์จไปเลยเหรอ ครับผมโอเคก็ขอบคุณนะครับที่มา ชมจนจบคลิปครับเดี๋ยวผมจะพูดในอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง Easy Pass ทางด่วนสำคัญและมันมีประโยชน์ที่แบบแฝงอยู่ในนั้นน่ะ ที่มันเป็นประโยชน์เลยอ่ะเพื่อนๆท่านไหนเดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะครับแล้วมันเหมาะกับผมที่เป็นความคนความจำไม่ดีมากๆว่าเฮ้ยบางที ลืมอ่ะผ่านมา3ด่านด่านละเท่าไหร่วะแล้วเราจะเก็บเงินลูกค้าเท่าไหร่ แล้วยอดเงินรวมมันเป็นเท่าไหร่ขอโทษนะครับบางที ขึ้นทางด่วนมาหรือเปล่า เพราะอะไรในแต่ละวันอ่ะขับประมาณ20รอบไม่น้อยกว่านั้นโดยประมาณนะครับบางทีมันจำไม่ได้ครับมันไปจำของไอ้รอบที่แล้วครับที่ขึ้นด่วนรอบนี้ไม่ได้ขึ้นหรอกแต่ไปจำของรอบที่แล้ว บางทีรอบนี้ขึ้นด่วนจำไม่ได้ครับจำไม่ได้ว่ากี่ด่านจำไม่ได้ว่าด่านละกี่บาท โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อไปนะครับเกี่ยวกับประโยชน์ของ Easy Pass ครับและถ้าใครขี้ลืมกลัวว่าถึงปลายทางจะลืมระบุลงไปในแอปพลิเคชันเพื่อเก็บค่าทางด่วนมีวิธีแก้ให้ด้วยครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณรักษาขอเทวดาคุ้มครองครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมไปขับรถต่อก่อนตอนนี้เพิ่งจะ สามทุ่ม 1 นาทีครับ ก็เดี๋ยวผมไปทำงานต่อกันนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ